เชิญคุณป้าดวงแก้วออกหน้าเวทีครับ
เชิญครับเชิญหัวเรือใหญ่นะครับ
ครับ ปีนี้ก็ปีที่ 21 นะครับ
ครับ
ที่ศรรามน้ำเพชรยืนหยัดรับใช้ท่านผู้ชมทุกท่านมานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความรักความเมตตานะครับ ที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ก็ ไปนี่ไป วันศุกร์ไม่แค่มี21 ปี พูดตั้งแต่พูดมาตัว
เกือบจะรู้เรื่องแล้ว ขอบคุณนะครับ อ่ะ เก็บภาพสวยๆแล้วก็เดี๋ยวมาเป่าเค้กกันนะครับ21 ปี ทุกวันลอยกระทงจะเป็นวันเกิดของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ ก็ขอให้มีปีต่อๆไปครับ22 23 24จนถึงนู่นเลยครับปีที่100อยู่กันให้ถึงนะครับ
เอาก็คือก่อนสัก50 ปี 50 ปี เนี่ยไม่แน่นะปีหน้าปีที่22ใช่ป่ะ
นะ
ทำไมครับ
คุณอาจจะไม่ได้เห็นโฆษกก็ได้
เขาจะบิน
ไม่วันนั้นเขามาช้าเขามาช้า
จะได้จะเดิน
อ๋อ
เที่ยงที่เท่าไหร่ลูก
นี่ป๊อกออกมานี่ป๊อกออกมา
ลุงป๊อกอ๋อเชิญครับป๊อกครับ
มาถ่ายรูปปีที่21ก่อนปีต่อไปไม่มีค่อยว่ากัน
นี่ก็ อยู่มาตั้งแต่เริ่มบุกเบิก
ร้องไห้ทำไมเนี่ยพ่อยังมีชีวิตอยู่ร้องทำไม ลุงออกมาถ่ายรูปด้วยกันลุง ตั้งแต่ใส่กางเกงขาสั้นนี่หล่อซะแล้ว วันนี้ใครเนี่ย ป๊อกครับมาถ่ายรูป
สาวๆเข้าไปครับสาวๆ
ครับก็
ถอยอีกนิดนึงครับจะตกแล้ว ถอย นี่ตากล้องก็เมียตาป๊อกนะครับ
อ่ะ
ค่ะ ก็ ครบ 21 ปี นะคะ ของศรรามน้ำเพชร ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับรุ่นแรกนะคะ รุ่นบุกเบิกเลย ที่ท่านให้ความรักความเมตตามาตลอด มากันไม่ไหวก็มี แต่ก็ยังส่งแรงใจ ยังรักและคิดถึง และเด็กๆทุกคนก็ยังให้ความเคารพ กับท่านตลอดนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลง และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ทั้งแฟนคลับรุ่นใหม่ นะคะ ที่ เพิ่งจะได้มาพบปะเจอ และก็ให้ความรักความเมตตา ต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกๆคน นะคะ ก็ดีใจ ขอให้รักกันอย่างนี้ไปนานๆ เมตตาเด็กๆ ทุกๆคนบนเวทีนะคะ ถ้าหากว่าใครคนไหน ดื้อไปบ้าง กล่าววาจาไม่สุภาพ แม้แต่การแสดงบนเวที อาจจะมี หยาบโลนไปบ้างนะคะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยแทนเด็กๆทุกๆคน ติชมได้ เตือนได้ สิ่งใดไม่ดี ต้องบอกกันนะคะ เด็กคนไหนดื้อบอกเลย โตแล้ว เลยที่จะเป็นวัยรุ่นแล้ว <laughs> นะคะ ก็ เราคิดซะว่า เด็กๆทุกคน ก็เป็นลูกหลาน ของแฟนคลับทุกๆคน เรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง นึกว่าเป็นลูกหลานของท่าน และก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุด จะขอตอบแทนพระคุณแฟนคลับทั้งรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่นะคะ การแสดงบนหน้าเวที เราจะหาสิ่ง ดีๆ และก็สร้างสรรค์ผลงานออกมา เพื่อเป็นของขวัญตอบแทน ต่อท่านผู้ชมทุกๆท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่ท่านกรุณา ให้เป็นของขวัญกำลังใจกับเด็กๆทุกๆคนนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ นะคะ จากใจเลยกราบแทนลูกหลานทุกๆคน นะคะ ท่านให้มาก็ขอให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันทวีเชียวนะคะ คูณคูณกันไปนะคะ เอาที่ เราพอกำลังนะคะ สบายใจ ให้แล้วไม่เดือดร้อน เท่านั้น เห็นหน้าท่านทุกคนก็มีความสุขแล้วที่ท่านไม่ทิ้งกัน เราจะรักกันและก็จับมือกันไปอย่างนี้ตลอดไป นะคะ และเชื่อว่าสัญญาว่าทุกๆคน จะเป็นคนดี จะเป็นเด็กดี และจะเป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนเสมอต้นเสมอปลาย ค่ะ ก็ขอให้มีความสุข กับทุกๆนาทีที่มานั่งอยู่หน้าเวทีของศรรามน้ำเพชรค่ะ ก็ขอให้โชคดีมีความสุข เรามา Happy Birthday กัน วันนี้และที่นี่ 21 ปีของศรรามน้ำเพชร พร้อมๆกันค่ะ
ไม่ให้จุด
ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐเลยหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดื่น ทำสิ่งใดให้รุ่ล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ทีมงานศรรามน้ำเพชรเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปตราบนานเท่านานสาธ
ครับ
ุ
แล้วก็ คนบนฟ้ามองดูอยู่นะครับ แล้วเอาหลวงป๊อกไปซะแล้ว ป๊อกไม่
ก็
21 ปีแล้ว
จริงๆแล้วคุณพ่อมนรักนะครับก็คือผู้ก่อตั้งทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ 21 ปีนี้ไม่ใช่เวลาสั้นๆเลยนะครับกว่าเราจะมาถึงปีที่ 21 ได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านแต่รุ่นแรกๆนะครับที่เราเริ่มแสดงครั้งแรกเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับศิลปินก็ แต่ละคนก็
นั่งอยู่ข้างหน้าเลย แม่ย่าเนี่ย <laughs> นี่ นั่งอยู่นี่รุ่นแรกชุดแรกเลย
ครับ
นะคะป้าเมย์นี่
พวกเราทุกคน
น้าเอ๋นี่ พี่กบนี่
ก็ติดตามกันมานะครับเป็น
ค่ะแม่ย่า
10 ปีนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับก็มีความทรงจำกันมาแล้วก็ยังให้กำลังใจยังสนับสนุนกันมาจนถึงทุกๆวันนี้นะครับก็ขอบคุณแฟนคลับที่ ทุกครั้งก็จะคอยมาแสดงความยินดีนะครับที่ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับไม่ใช่เพียงแค่แฟนคลับอย่างเดียวศิลปินพวกเราทุกคนนะครับก็ต่างยินดีกับความสำเร็จของศิลปิน
ทุกคน
ในทีมงานพวกเรานะครับเราอยู่กันแบบครอบครัวนะครับทุกๆความสำเร็จเราพร้อมที่จะยินดีและก็ support ความรู้สึกกันเสมอนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับกับความรู้สึกที่ทำให้เรา มาโอบกอดพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับด้วยความรักด้วยความอบอุ่นนะครับก็เชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้เนี่ยจะทำให้พวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ มีกำลังใจในการทำงานแบบนี้ตลอดไปนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งเดียวที่เราจะตอบแทนแฟนคลับทุกท่านได้ นั่นก็คือผลงาน ด้านหน้าเวทีนะครับ ที่เราจะตอบแทนและก็แสดงด้วยหัวใจนะครับ เพื่อมอบให้กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่เดินทางมาให้กำลังใจพวกเรา และก็ support พวกเราในทุกๆผลงานนะครับ
คนบนฟ้ามองอยู่ เขายังไม่ได้ไปไหน ค่ะ เชื่อว่าเขายังอยู่ ดูแลลูกหลาน บนเวทีนี้อยู่ตลอด
ใช่ และก็เชื่อว่าเขาก็ต้องมีนึกอยู่ในใจนะ ว่า ขนาดกูไม่อยู่มึงก็ยังดื้อกันเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับก็ นี่แหละครับทั้งหมดนี้นะครับ 21 ปีก็คือความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับปรบมือให้กับพ่อครูและก็แม่ครูของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ หัวหน้าอันนี้ขออนุญาต
ว่าไงเลย
ลุงอยู่มาพูดโฆษก21 ปีแล้ว กล่าวอะไรกับ
21 ปี
ท่านผู้ชมหน่อย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้พูดเลย
21 ปีนะคะลุงป๊อกของเรา ก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้
เดี๋ยวปีหน้าก็ไม่ได้เห็นแล้วครับ
เห็นตัดพ้อตัวเองในโซเชียลบอก เราก็ยังอยู่คนเดียว
ไม่พาพ่อไปเที่ยวอะไร
สุดท้ายนี้แล้วนะครับพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณแฟนคลับนะครับ ครอบครัว แฟนคลับศรรามน้ำเพชรนะครับ แล้วก็ยังยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ในทุกๆวันในทุกๆครั้งนะครับ ยังไงก็พวกเราจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังที่เลือกจะมารัก และก็สนับสนุนพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรครับ
ค่ะ ขอบคุณด้อมทุกด้อมเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทุกด้อมเลยของศิลปินบนเวทีขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะและขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ เฮงเฮงรวยๆไม่เจ็บไม่จนนะคะ เราจะรวยไปด้วยกันเฮงไปด้วยกันนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่มีวันความรักของเราจะไม่ยอมจืดจางไปจากกันนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากัค่ะ
บ
เต็ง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 เต
ตึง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  ตึงตึงป๊อป็
ง
พืช
ไปรีบมึงรีบกลับมึง
ขอบคุณนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันข้างล่างครับกับศิลปินนะครับ
ผมเชื่อว่าคนบนฟ้ายังมองดูความสำเร็จของพวกเรา อยากจะให้พี่ใหญ่ของทีมงานพูด พี่ใหญ่ครับพูดขอบคุณ ไม่ต้องหนีหรอกในคณะในบรรดาผู้ชายพี่แก่สุดแล้ว พูดเลย
โอ้โหขาเขออ่อนหมด เอาซึ้งๆนะ
ซึ่ง โอ้
มาหาซะแล้ว
เล่นยังไงให้อาขำเนี่ย
ขอบคุณครับ เอ้าขอบคุณพ่อระเบียบด้วย
เจริญเจริญนะลูก
ขอบคุณนะครับ